สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ vlog กันเกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่ทาง Exclusive Motor เนี่ยได้ทำร่วมกับ partner ของเรานะครับ คือธนาคาร TTB ทหารไทยธนชาตนะ โครงการที่คิดว่าทุกคนคงทราบรถโดนใจ อันนี้รถโดนใจเนี่ยจริงๆ เราก็เป็น dealer ที่ทำโครงการร่วมกับธนาคาร TTB เป็น dealer อันดับต้นๆเลยเหมือนกันนะครับ วันนี้เราได้แขกรับเชิญนะครับจากทาง TTB นะครับทางธนาคารทหารไทยธนชาตมาด้วย ในการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรถโดนใจนะใครจะหาเลือกซื้อรถยนต์ใช้แล้วอยู่นะครับ มาดูรถโดนใจกันนะครับ ว่ารถโดนใจเนี่ย น่าซื้อน่าใช้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พบกับทางแขกรับเชิญของเรานะครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมูครับ
คุณติ๊กนะครับจากธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ วันนี้ก็น่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโครงการรถโดนใจของเรา
โอ้ยินดีเลยครับผมครับ
ครับนะอันนี้เราได้รับเกียรติมากนะจากทางธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ ที่ให้เราได้เข้าร่วมโครงการรถโดนใจด้วยนะครับรถโดนใจของทางโชว์รูมเราน่าจะรถสวยๆทุกคัน
ครับก็เรื่องของเว็บไซต์รถโดนใจนะครับที่มาก็คือก็ในเรื่องของ เว็บไซต์ที่ธนาคารทำขึ้นมานะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างธนาคาร TTB นะครับกับทางคู่ค้านะครับเพื่อที่จะนำเสนอขายจำหน่ายรถที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าทั่วไปนะครับโดยรถที่จะขึ้นมาขายใน เว็บไซต์รถโดนใจเนี่ยก็ต้องเป็นรถที่ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Car Inspection ที่เราไว้วางใจ
อืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยของเว็บไซต์รถโดนใจของเรานะครับมีคู่ค้าที่จำหน่ายอยู่ในเว็บนะครับอยู่ประมาณ 1,200 คู่ค้านะครับที่มาจำหน่ายอยู่
โอ้ เยอะเลยนะเนี่ย1,200
นะครับแล้วก็ The Exclusive Motor ก็เป็นเบอร์ต้นๆในนั้นเหมือนกันนะครับที่นำรถในเว็บไซต์รถโดนใจของเราอยู่
โอ
มากพอสมควรเลย
้ พี่ติ๊กก็ dealer เยอะขนาด1,200เลยตอนนี้รถในรถโดนใจเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ครับ
นะครับ โอ้ตอนนี้แหละครับรถที่ on board อยู่ในเว็บไซต์รถโดนใจนะครับอยู่ประมาณ 34,000 กว่าคัน
โอ้อันนี้คือเป็นรถที่คัดเกรด
นะครับ คัดเกรดเรียบร้อยแล้ว
ตรวจสอบคุณภาพชัดเจนหมด
ครับผมผ่านการตรวจส้อบจากบริษัท
โอ
ตรวจสอบที่มีคุณภาพ
โอ
และธนาคารคัดสรรเรียบร้อยแล้วครับ
้ โอ้ก็อันนี้ถือว่าโอ้โหก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นเว็บไซต์อันดับต้นๆที่ว่ามีคนเข้าเยี่ยมชมด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับใช่ครับก็ถ้าเทียบก็เป็นรถเป็นเว็บไซต์ที่ มีผู้เข้าชมนะครับเฉลี่ยนะครับต่อเดือนนะครับ 900,000 ถึง 1 ล้าน
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ราย ครับผม
โอ้นี่น่าจะเพิ่งจะเปิดตัวมาไม่นานนี่ถือว่าเปิดตัวแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จเร็วมากนะฮะ
ใช่ครับได้ร้อนแรงมาก ครับผมครับ
มาริโอด้วยเปล่า
น้องมาริโอเป็น เขาเรียกว่าเป็น ambassador ให้นะครับ
โอ้ได้มาริโอมานี่ดังเลยนะรถโดนใจนะครับได้ถามพี่ติ๊กหน่อยแล้วเกณฑ์ในการที่ปกติแล้วเขาในการที่จะต้องแบบว่ารถ
ครับผมครับ
คันนี้ เป็นรถใช้แล้วที่เข้าข่าย เป็นเข้าเกณฑ์รถโดนใจเนี่ยจริงๆเขาต้องมีเกณฑ์อะไรไงบ้าง
ครับรถที่จะขึ้นผ่านขายบนเว็บไซต์รถโดนใจได้เนี่ยนะครับต้องมีการผ่านการอันดับแรกก่อนนะครับต้องผ่านการตรวจสอบจากบริษัทที่ธนาคารรับรองก่อนเช่นบริษัท
อืม
Goo Inspection หรือบริษัท Teacher หรือบริษัท
เออ เออ
Apple นะครับที่เราวางไว้
เออ
นะครับเมื่อผ่านเกณฑ์ในการตรวจนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาจะตรวจก็คือในเรื่องของจุดต่างๆนะครับต้องผ่านการตรวจสอบก่อน
อืม
274 จุด
อืม
นะครับแล้วส่วนที่2นะครับในเรื่องของ การออกใบ cer นะครับเรา
อืม
certify รถที่จะขึ้นรถเว็บไซต์รถโดนใจได้เนี่ยต้องได้อย่างน้อย
อืม
3-5 ดาวขึ้นไป
อืม 3 ถึง
ถึงจะขึ้นบน
5 ดาว
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่งั้นถ้าเกิดรถไม่ได้ผ่านคุณภาพถึง 3-5 ดาวเนี่ยเราไม่สามารถ
อืม
เอามาขึ้นจำหน่ายในเว็บได้
อ๋อก็คือมีขั้นตอนมีตอนในการคัดเกณฑ์รถ
ครับ ใช่ครับ
และ3ถึง 5 ดาวนี่ปกติโดยทั่วไปรถที่อยู่ในเกณฑ์เนี่ย โดยรวมเนี่ยต้องเน้นเรื่องอะไรบ้างเรื่องเลขไมล์ไหมเรื่องอะไรไหมอย่างนี้มันมีเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
มีหลายอย่างประกอบกันนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของเลขไมล์ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับในส่วนของโครง
ปีรถนี่เกี่ยวไหม
ปีรถก็เกี่ยวด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่า
ปีรถก็เกี่ยวในเรื่องของน้ำหนักของการให้ดาวด้วยเหมือนกัน
เออ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างที่สำคัญนะครับรถต้องไม่ชนหนักนะครับรถต้องไม่มีประสบอุบัติเหตุอย่างแรงนะครับไอ้ตรงนี้เราเน้นมากเน้นเรื่องโครงสร้างนะครับสำหรับรถที่จะขึ้นเว็บไซต์รถโดนใจของเรา
อืม อืม เท่าที่ผมทราบเนี่ยรถเนี่ยต้องไม่เกินอายุไม่เกิน7ปีและปีหนึ่งต้องวิ่งไม่เกินอยู่30,000กิโลถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างเข้มงวดนะ
ครับ
การที่จะหารถสภาพดีๆแบบนี้ เข้ามาในเกณฑ์นี้ก็ถือว่าก็ไม่ธรรมดา
ใช่ครับก็รถพูดง่ายๆว่ารถในขึ้นในเว็บไซต์รถโดนใจก็จะเป็นรถที่มีคุณภาพและเป็นรถสวยด้วย นะ
ปีก็ใหม่ด้วยนะไม่เกิน7ปีถือว่าเป็นรถปียังใหม่มากอยู่นะครับ
ครับแล้วก็ธนาคารเนี่ยก็รับรองด้วยนะครับถ้าเกิดในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยไม่ตรงกับเงื่อนไขในการตรวจสอบของ Car Inspection เนี่ยเรามีใบรับประกันการซื้อคืนด้วย
อ๋อ
จากบริษัท Inspection ที่ได้รับการยอมรับจากของธนาคารนะครับ
อย่างนี้ dealer ที่คัดกรองเข้ามาอยู่ใน เว็บไซต์รถโดนใจเนี่ยจะต้องเป็น dealer ยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็น dealer ที่นะครับมีรถคุณภาพค่อนข้างเยอะนะครับถึงจะนำรถต่างๆเหล่านี้ขึ้นไปตรวจได้
อืมอืมอืม อืม
นะครับ
ก็คือถ้าเป็น dealer ที่แบบค้าขายรถไม่ดีก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในนี้แน่นอน
เข้ามาในนี้แน่นอน
และที่สำคัญต้องเป็นคู่ค้ากับทางธนาคาร TTB
ใช่ครับ
เป็นระยะเวลาหนึ่งด้วยนะเท่าที่ผมทราบ
ใช่ครับผม
นะครับก็อย่างของ Exclusive Motor ของเรานะครับจริงๆก็ทำธุรกรรมนะเป็นคู่ค้ากับทางธนาคาร TTB เนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นคู่ค้าที่ดีร่วมกันของทาง Exclusive Motor เนี่ยเราเป็น T-Fan นะครับของทางธนาคาร TTB ด้วยนะครับก็ทำธุรกรรมมาเป็นร่วม10ปีแล้วนะครับทาง Exclusive Motor เราเนี่ยก็เนี่ยเราก็จะมีพวกแคมเปญต่างๆเนี่ยร่วมกับธนาคาร TTB เยอะแยะเลยนะครับรวมถึงนี่ตัวนี้เราก็จะมีป้าย Certify รถโดนใจก็จะมีป้ายนี้นะครับ Certified by TTB Drive แบบนี้เลยนะฮะอันเนี้ยก็วันนี้ก็คัดสรรรถมาให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับก็อย่างรถที่โชว์บนโชว์รูมคือไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะต้องบอกว่าทุกคันนะที่ Exclusive Motor เราเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพผ่านบริษัทชั้นนำอย่างเนี่ยฮะน้อง Goo Inspection เนี่ยนะครับก็มีการตรวจสอบคุณภาพให้นะครับที่นี่เราตรวจ 100% เลยคือรถทุกคันมีการตรวจสอบหมดนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้อันนี้ผมจับมาให้ดูเป็นไฮไลท์เลยนะอันนี้เป็นรถโดนใจด้วยนะครับรถคันนี้คือ Toyota Fortuner นะปี 2021 นะครับรถคันนี้ เชื่อไหมรถ 2 ปีนะแต่ใหม่กริบเลยเพราะว่ารถคันนี้วิ่งอยู่แค่ 18,000 กิโลแค่นั้นเองนะวิ่งน้อยจัดเลยนะครับแล้วก็เป็นตัว Legender ด้วยนี่หน้าใหม่เลยเห็นไหม Legender ขับ 4 ตัวท็อปนะ สภาพแบบนี้หาไม่ได้นะนี่ก็จะมีการรับรองนะครับอย่างเนี้ยที่ให้ดูนี่ จะมีป้ายโลโก้รถโดนใจแบบนี้นะ แล้วเราได้ 5 ดาวด้วยนี่ Toyota Fortuner 2.8 Legender คันนี้นะครับผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขออนุญาต น้องเอกช่วยเอาใบ inspection ดูให้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะมีใบ inspection แบบนี้นะอันนี้เรียกขอดูได้เลยใช่ไหมครับน้องเอกอันนี้ก็จะเป็นใบที่ทาง เจ้าหน้าที่ของ Goo Inspection ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นรายละเอียดของรถคันนี้ซึ่งคันนี้มีคุณภาพระดับ 5 ดาวสูงสุดเลยนะแล้วก็ภายนอก 5 ดาวภายใน 5 ดาวอันนี้ชัดเจนหมด และนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัว report ให้ด้วยอันนี้ผมให้เตรียมมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ขอดูได้อันนี้จะเป็น report ของบริษัทคาเคโดนะที่เป็นเจ้าของโลโก้ Goo Inspection นี่นะฮะเหมือนกันนะครับอันตัวนี้ก็จะมีรายละเอียด แล้วก็มีโครงสร้างบอกให้รู้เลยเนี่ย เป็น report ให้เลยคุณลูกค้าขอไปได้เลยนะครับอันนี้เนี่ย มีหมดให้เพราะฉะนั้น เนี่ย 18,593 กิโลเห็นไหมคันนี้น้อยจัดจริงๆนะใครหา Fortuner ใช้ ไปทริปเที่ยวช่วงปีใหม่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับก็อันเนี้ยอย่างที่เราเห็นขอบคุณครับน้องเอกครับ อันนี้เราจะเห็นหมดแล้วนะว่ารถคันนี้น่าใช้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะตอกย้ำคือ วันนี้ Exclusive Motor เนี่ยเรามีรถคุณภาพทุกคันนะครับการันตีทุกคันนะจัดจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าโดยผ่านโครงการเว็บไซต์รถโดนใจทีนี้รถโดนใจในเวลาจะเข้าเว็บไซต์รถโดนใจเนี่ยเข้าดูยังไงกันบ้าง
คลิกเข้าไปที่นะครับเว็บไซต์นะครับ roddonjai.com
อ๋อโอเค
นะครับเข้าไปได้เลยนะครับ
งั้น เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูได้ไหมว่ารถคันนี้เนี่ยในเว็บไซต์เรามีอยู่ยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะ
ครับผมครับ
นี่แล้วนะครับนี่เราเข้ามาที่รถโดนใจนะครับเว็บไซต์รถโดนใจแล้วเราก็จะมีนี่โชว์รูม search คำว่า Exclusive Motor ได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่โชว์รูมของเราซึ่งนอกเหนือจาก Fortuner คันนี้นี่ให้ดูเลย มีรถเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับโตโยต้ายาริสตัวใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ มีหมดเลยนะครับ Honda ก็มีนะ มีทุกยี่ห้อนะครับ Isuzu เราก็มีนะครับ อันนี้สามารถเลือกดูได้นะครับ มีทุกคันอยู่ในนี้หมดเลย นั้นคุณลูกค้าอยากจะดูรถคุณภาพของ Exclusive Motor เข้ามาดูที่เว็บไซต์รถโดนใจได้เลยนะครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวลองให้พี่ติ๊กบอกให้หน่อยว่ารถโดนใจตอนช่วงนี้มีแคมเปญอะไรกันบ้าง
ครับก็ อยากเรียนอย่างนี้นะครับตอนนี้ของเว็บไซต์รถโดนใจนะครับมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ย 2.79 นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถโดนใจนะครับซื้อขายรถโดนใจกันในเว็บนะครับดอกเบี้ย 2.79 เป็นดอกเบี้ยที่ถูกนะครับในตลาด
ถูกมากนะ ชั่วโมงนี้ถือว่าถูกมากๆเลย
ครับผมครับเพียงแต่ลูกค้าเข้าไปซื้อทำการซื้อขายในเว็บแค่นั้นเองแล้วก็ในส่วนของเรื่องของ ปีรถนะครับปีรถก็รถไม่เกิน7ปีนะครับจะได้ดอกเบี้ย 2.79 เพียงแต่ลูกค้ามีสินเชื่อ นะครับที่ผ่อนชำระอยู่นะครับผ่อนปกติก็สามารถได้เงื่อนไขตรงนี้
ถ้าเป็นลูกค้าเก่าธนชาตยิ่งง่ายเลย
ยิ่งง่ายเลยนะครับ
โอ้ถ้าเป็นลูกค้าเก่าของ TTB นี่ง่ายเลยนะครับ ก็ยังไงลองเข้ามาดูกันลูกค้าเก่า TTB หลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้บริการของทาง TTB ทหารไทยธนชาตอยู่แล้ว เข้ามาดูกันดูรถสวย ๆ ที่เว็บไซต์รถโดนใจนะครับ แล้วสามารถยื่นเอกสารเข้ามาได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 อันนี้ถึงเมื่อไหร่ครับพี่ติ๊กครับ
ถึง 31 มกราคมปี 2567 ครับปีหน้า
โอ้ โอเคยังมีเวลานะ ยังเหลืออีกเดือนหนึ่งแล้วกับว่าหลังปีใหม่ก็ยังเอา
ครับผม
Fortuner หล่อๆคันนี้ไปใช้ได้นะครับ วันนี้ก็คิดว่าคงได้ความรู้คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับรถโดนใจของเรานะครับไงขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน vlog ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ